สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยลาวสตาร์ให้นะคะ แล้ว ลาวสตาร์ในวันที่ 28 นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ส่วนลาวสตาร์ในวันที่ 27 ที่แอดให้นะคะ มาดูผลกันก่อนนะคะ ก่อนที่แอดจะพูดถึงแนวทางลาวสตาร์ในวันที่ 28 นะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะลาวสตาร์ในวันที่ 27 ผลที่ออกนะคะ แอดให้วิ่ง0ลูด0นะคะ เนี่ย ก็เข้าไปที่ 00 นะคะ ออกผลที่ออก 00 ล่างนะคะ ข้างบนออก 842 ตัวที่เข้านะคะ ตัวที่แอดวงให้ไม่เข้านะคะ ตัวที่แอดเน้นๆให้ไม่เข้านะคะ แต่มาเข้าตัวนี้ค่ะ เป็นตัวกลับนะคะ เนี่ย 842 นะคะ842 นะคะ ตัวที่ออกนะคะเนี่ยก็เข้าเป็นตัวกลับของตัวนี้นะคะ ของ 4224 นะคะ แล้วเข้าตัวโต๊ด2882 นะคะ นี่เลยมาดูแนวทางกันต่อเลยค่ะ ส่วนแนวทาง วันที่ 28 ลาวสตาร์นะคะ มาดูกันค่ะ มาดูตัวที่แอดคำนวณได้นะคะ ของลาวสตาร์ในวันที่ 28 นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวที่ 1 คือ 2 6 8 0 3 6 นี่นะคะที่คิดคำนวณออกมาได้นะคะ ตัวที่ชนที่ 6 นะคะ ตัวฟันรูดตัววิ่งรูดนะคะ ตัววิ่งนะคะ ตัววิ่ง รูด ฟันไปที่ 6 นะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ชนที่ 6 ของแนวทางลาวสตาร์ค่ะ มาดูตัวจับคู่กันเลย 20 23 26 60 63 66 8 0 8 3 8 6 นี่นะคะแอดคิดคำนวณออกมาได้และจับคู่ได้นะคะ มีคู่แรก 20 23 26 60 63 66 80 83 86 นะคะ ตัวที่แอดคำนวณและแอดตัวที่แอดจับคู่ได้นะคะ ยังไงแอดก็ยังพูดเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเข้ามารับชมแล้วแอดก็ขอช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube 99 SP พารวยให้แอดด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube 99 SP พารวยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ฟันเน้นวิ่งรูดที่ 6 นะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบคือผ่านนะคะ แค่การคิดคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ อย่าว่ากันนะคะ มันเป็นได้แค่การคิดคำนวณแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก่อนอื่นแอดเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปเป็นเพียงสื่อเป็นเพียงการคิดคำนวณเท่านั้นนะคะ ยังไงก่อนที่เราตัดสินใจเราก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ตัวแรกตัวเน้น ฟันที่ 6 6 อะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะตัวแรก 60 26 3 6 3 3 6 8 6 นะคะ ถ้าชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ยังไงแอดก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะยังไงก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมช่อง YouTube 99 SP พารวยด้วยนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ แอดขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ